สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Softnix Logger and พี ดี พี เอ Log Analytic with เอช พี อี Appliance ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ ทาง Hewlett Packard Enterprise เอส ไอ เอส Distribution ได้รับความร่วมมือจาก Softnix ซึ่งเป็นบริษัทผู้นำด้าน Big Data Platform Company ที่เติบโตมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปีค่ะ โดยมุ่งเน้นพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ช่วยองค์กร เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อเป้าหมายความสำเร็จในธุรกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ จะมีการนำเสนอเนื้อหาของผลิตภัณฑ์และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โดยผู้เชี่ยวชาญจาก เอช พี อี และ Softnix โดยเนื้อหาของผลิตภัณฑ์ของ เอช พี อี ร่วมกับ Softnix Logger และ Softnix Log Analytics for พี ดี พี เอ ทำงานอยู่บน เอช พี อี Appliance เป็นระบบจัดเก็บ Log Files ที่ได้รับมาตรฐาน มสอ สี่พันสามจุดหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบ จาก เน็กเทค ที่สามารถตอบโจทย์ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ และในระหว่างการบรรยายในวันนี้นะคะ หากท่านใดมีคำถาม สามารถที่จะส่งคำถามมาที่ช่อง คิว แอนด์ เอ ได้เลย ซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยตอบคำถามให้กับทุกท่านอยู่นะคะ ส่วนในช่วงท้ายของการบรรยายในแต่ละหัวข้อนั้น วิทยากรก็จะมีคำถามมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกเพื่อที่จะลุ้นรับของรางวัลพิเศษกันด้วยค่ะ ซึ่งคำตอบของคำถามต่างๆนั้นก็จะอยู่ในเนื้อหาที่ได้บรรยายไปนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เรายังมีการสุ่มผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลพิเศษสำหรับงานวันนี้ในช่วงท้ายของงานด้วย เพราะฉะนั้นทุกท่านอยู่กับเราไปจนถึงในช่วงท้ายของงานเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้าฟังการบรรยายในวันนี้ ได้ทำการกรอกแบบสอบถามในช่วงท้ายของงานค่ะ ซึ่งจะได้รับ Grab e-voucher มูลค่า สองร้อย บาท โดยทีมงานจะจัดส่งให้หลังจากจบงานประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ และตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาของการเริ่มงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สำหรับในหัวข้อแรกของการบรรยายค่ะ จะเป็นเนื้อหาที่ชื่อว่า Softnix Logger Solution โดยเราได้รับเกียรติจากคุณรุจิรพงศ์ฤทธิ์วงศ์ผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการ Softnix Technology ขอเรียนเชิญคุณรุจิรพงศ์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะสำหรับในเรื่องของการเตรียมสไลด์สำหรับหัวข้อแรกในวันนี้นะคะ ค่ะและตอนนี้ก็พร้อมแล้วขอเรียนเชิญคุณรุจิรพงศ์ค่ะ
ครับ ครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนา ของเราร่วมกับทาง เอช พี อี ในวันนี้นะครับ ก็กิจกรรมในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการอัปเดตนะครับ เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พรบอื่นๆที่เกี่ยวข้องในแง่ของการจัดเก็บ log file นะครับ ก็หวังว่า ข้อมูลต่างๆ ความรู้ต่างๆ ที่ทางทีมงานเตรียมมาวันนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมรุจิรพงษ์ฤทธิ์วงศ์นะครับ ก็เป็น Managing Director นะครับ บริษัท Softnix Technology นะครับ ในวันนี้ ผมรับหน้าที่อยู่สอง section ด้วยกันนะครับ ก็ section แรกก็จะเป็น section ที่ จะนำนำจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ Softnix Logger Solution นะครับ ในการเก็บ Log File ตาม ประกาศกระทรวงฉบับใหม่นะครับ สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นประกาศกระทรวงที่เพิ่งประกาศมาเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ section ที่สองจะเป็น Softnix Logger เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น solution ที่ใช้ในการ comply นะครับ ใช้ในการปฏิบัติตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ซึ่งกลางปีหน้าก็เข้าใจว่าน่าจะประกาศใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเตรียมพร้อมยังไงได้บ้างนะในแง่เรื่องของการจัดเก็บจัดการเรื่องของ log file นะครับ section แรกของผมนะครับ ก็มีเนื้อหาอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีอยู่เยอะพอสมควรเตรียมไว้เยอะนะครับ แต่ก็จะพยายามรักษาเวลาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังให้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีแนะนำบริษัทนะครับ เล็กน้อย แล้วก็เรื่องของความสำคัญใน ในด้านของการจัดเก็บ log ในปัจจุบันนะครับ ว่ามีมุมมองไหนบ้างนะครับ แล้วก็เนื้อหาหลักของของ section นี้คือการอัปเดตประกาศกระทรวงนะครับว่าด้วยเรื่องของหลักการในการจัดเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่พศสองห้าหกสี่นะครับ เราก็อัปเดตให้ฟังถึง product feature นะครับของ Softnix Logger ว่าปัจจุบันมีฟังก์ชันแล้วก็การทำงานต่างๆ ที่สำคัญสำคัญเนี่ยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวอย่างของ solution นะครับหน้า dashboard ต่างๆ ที่เราทำไว้ ถ้ามีเวลามากพอนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด demo ตัวซอฟต์แวร์ให้ดูด้วยนะครับ สำหรับการแนะนำบริษัทนะครับ เนื่องจาก Softnix เราเองเราทำ Product Softnix Logger ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ตั้งแต่ก่อนพรบคอมพิวเตอร์เล็กน้อยนะครับ สมัยนั้นเองเราเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่เข้ามาทำธุรกิจในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ comply พรบคอมพิวเตอร์ในด้านของการจัดเก็บข้อมูล log file นะครับ แล้วเราก็มีโอกาสได้พัฒนาแล้วก็มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับลูกค้าหลายๆเจ้านะครับ หลายๆที่ ทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมนะครับ จุดสำคัญสำคัญก็อย่างเช่น เรามีโอกาสได้ส่งผลิตภัณฑ์เข้าไปตรวจสอบมาตรฐานนะครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน เนคเทค แล้วก็ได้ เขาเรียกว่ารับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์มาด้วยนะครับ ทั้งมาตรฐานแล้วก็การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยทั้งสองส่วน นะครับ เรามี solution จัดเก็บ log ที่อยู่ในสเกลที่สามารถจัดเก็บข้อมูลระดับ Big Data ได้ด้วยนะครับ ใช้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีของ Hadoop เข้ามาจัดเก็บแล้วก็ประมวลผลข้อมูล log file นะครับ แล้วก็มีหลังๆนี้เราเรามีการเพิ่มธุรกิจมาในด้านของการทำพวก Big Data Business นะครับ เราพัฒนา Product ที่ชื่อว่า Softnix Data Platform เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการวิเคราะห์การจัดการข้อมูล ประเภทของ Big Data นะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็อาจจะ เล่าให้ฟังเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญของวันนี้คือเรื่องของการจัดเก็บ log ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ฉบับใหม่แล้วก็ พี ดี พี เอ ด้วย ในส่วนนี้ผมก็จะจะเน้นให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ตัว Product ปัจจุบันของทาง Softnix นะครับ อันนี้ขออนุญาตกล่าวคร่าวๆนำให้เห็นถึง Business Landscape ของทาง Softnix นะครับว่าเราทำเรื่องอะไรบ้าง เราทำ Product อยู่ สอง กลุ่มเป็นหลักนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มทางด้าน ไอ ที แล้วก็ Compliance นะครับ ก็จะมี Softnix Logger นะครับ ที่จะเป็นหัวข้อหลักที่จะคุยวันนี้นะครับ แล้วก็มี Product อื่นๆอีกนะครับ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตัว Softnix Authenticator เป็นระบบ Authenticate ระบบพิสูจน์สิทธิ์ยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็ Product ใหม่ที่กำลังจะ ประกาศในเร็วๆนี้นะครับ งานนี้ก็น่าจะเป็นงานแรกที่ มี การแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับ ก็มี Softnix พี ดี พี เอ for Data Mapping นะครับ ตัวนี้เป็น Product ที่ใช้ Comply พี ดี พี เอ โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มี Zabbix อันนี้เป็นเราเป็นตัวแทน Zabbix ระบบ Network Monitoring นะครับ ส่วนทั้งฝั่งของ Big Data Analytics หรือว่า Data Analytics Platform นะครับ เรามี Product ที่ชื่อว่า Softnix Data Platform นะครับ ทำหน้าที่ทางด้าน Data Lake นะครับ ให้กับองค์กรให้กับธุรกิจนะครับทำหน้าที่ทางด้านการวิเคราะห์ข้อมูลประเภทของ ไอ ที Operation นะครับ แล้วก็ทำเรื่องของ Security Data Lake หรืออาจจะเรียกว่าเป็น Cyber Security ก็ได้นะครับ ในแง่ของการ comply นะครับ บางกฎหมายนะครับเรามีการใช้ผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวในการรวมกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ใช้ Softnix Logger บวกกับ Softnix Authenticator นะครับ ทำเรื่องของการ Authenticate ยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็ log ที่ได้ก็ถูกจัดเก็บ comply ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนพรบ พี ดี พี เอ นะครับเราก็มี Softnix พี ดี พี เอ นะครับแล้วก็ Softnix Logger ด้วยในบางส่วนที่ใช้ในการจัดเก็บหลักฐานข้อมูล log นะครับในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็พวกพรบอื่นๆอย่างพรบไซเบอร์นะครับ แล้วก็มี Softnix Logger กับตัว Softnix Data Platform for Cyber Security หรือว่า Security Data Lake นะครับช่วยในการ compile ตามพรบไซเบอร์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นพรกนะครับพรกประชุมออนไลน์นะครับถ้า พูดเป็นภาษาง่ายๆว่าพรกประชุมออนไลน์นะครับก็จะมี Softnix Logger จะเก็บ log ของการประชุมเหมือนกันนะครับก็ใช้ได้ได้เช่นกัน นะครับเดี๋ยวมาดูว่าความสำคัญของการจัดเก็บข้อมูล log ในปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเห็นเรื่องของข่าวการโจมตีการขโมยข้อมูลต่างๆนะครับการแฮกการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บนะครับของทั้งหน่วยงานภาครัฐ และก็หน่วยงานทางเอกชน เราเจอข่าวลักษณะนี้นะครับอยู่ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์นะครับถ้ารายสัปดาห์อาจจะเจอข่าวใหญ่ๆนะครับแต่รายวันก็อาจจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอ ผมเข้าใจว่าผู้ร่วมสัมมนาในวันนี้นะครับหลายๆท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ย ก็เคยคงจะผ่านในลักษณะเหตุการณ์ประมาณนี้มาไม่มากก็น้อยนะครับ การโดนแฮ็กนะครับการเข้ามาใช้เครื่อง เพื่อที่จะกระทำอะไรบางอย่างนะที่เป็นการละเมิดหรือว่าการโจมตีไปยังจุดอื่นอีกทีนึงอะไรทำนองนี้นะครับ เราเจอลักษณะนี้อยู่เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ สำคัญในกระบวนการพื้นฐานนะครับในเรื่องของการรักษาเรื่องของความปลอดภัยในเครือข่ายก็คือการตรวจสอบแล้วก็การจัดเก็บข้อมูล log เพื่อที่จะนำมามอนิเตอร์นะครับนำมาตรวจสอบหาหลักฐานนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเรามีข้อมูล log ที่ดีพอนะครับแล้วก็มากพอเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะนำมาสร้างเป็น dashboard เพื่อวิเคราะห์หรือว่าเพื่อหา visibility นะครับเพื่อดูว่าในองค์กรของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าพฤติกรรมนะครับการเข้าถึงการใช้งานต่างๆเป็นยังไง จุดไหนที่เป็น จุดที่ละเมิดละเมิดสิทธิ์ที่วางไว้นะครับจุดไหนเป็นการเข้ามาผ่าน ผ่านแหล่งที่มาที่ไม่ระบุตัวตนที่ไม่น่าเชื่อถือมากพอหรืออะไรทำนองนี้เราก็จะได้สร้างมาตรการในการป้องกันได้ถูกต้องนะครับ log ก็คือจะเป็นข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายหรือว่าวาง direction ให้เราว่าเราจะเดินไปทางยังไงเราจะลงทุนในด้าน security ยังไงบ้างนะครับ เครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูล log หรือว่า centralized log นะครับ ถ้าเราจะเปรียบกับในแง่ของ security ในในในพื้นฐานที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันถ้าเป็นในด้านของ กล้อง ซี ซี ที วี ผมเปรียบเทียบกับกล้อง ซี ซี ที วี ก่อนละกันเราดูว่าผู้บุกรุกผู้เข้ามานะครับมีใครบ้างนะครับมันก็จะทำการบันทึกภาพเก็บไว้ แต่ถ้าหาก เราต้องการบันทึกลักษณะ ซี ซี ที วี แต่เป็นอยู่ใน network นะครับ อยู่ใน network มี traffic มีการเข้ามาจาก Client จาก ไอ พี ต่างๆ วิ่งอยู่แทบจะ เรียกได้ว่าทุกวินาทีนะครับ หลักฐานเหล่านั้นก็จะอยู่ที่ log ถ้าเรามี Softnix Logger หรือว่ามี Log Centralized Log System นะครับ เราจัดเก็บข้อมูลประเภท Log File นะครับ เราก็จะสามารถเห็น Activity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างในปัจจุบัน เราต้องการกำลังจะ comply ในเรื่องของ พี ดี พี เอ ที่จะประกาศใช้ในกลางปีหน้า มันมีหลายเรื่องมากที่จะต้องเข้าไปดูในแง่ของความปลอดภัยนะครับ อย่างนี้อย่างเช่นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลสำคัญสำคัญบางอย่างนะครับ การตรวจสอบ Activity ในการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบมอนิเตอร์เหตุการณ์การรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเกิดขึ้น นอกจากนอกจากการสร้างความเสียหายให้กับองค์กรนะครับ ยังสร้างเรื่องของ บทปรับหรือว่าบทลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยนะครับ คราวนี้ปัจจัยหลักนะในความสำคัญในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล log ที่ เขาเรียกว่าที่อยู่ที่อยู่ในข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับ มันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยเราครับ อยู่ประมาณอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับ ในสี่ตัวนี้มีพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บ log ทั้งสิ้นนะครับ แต่น้ำหนักหรือว่าการบังคับใช้ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นอย่างแรกเลยก็คือพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราทราบกันดีพรบคอมพิวเตอร์ฉบับปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการจัดเก็บข้อมูล log ไว้นะครับ ต้องจัดเก็บ log อะไรบ้างนะครับ ประเภท ผู้ให้บริการประเภทใดบ้างที่ต้องจัดเก็บ ซึ่งรายละเอียดส่วนนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในในสไลด์ถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือว่า พี ดี พี เอ พรบตัวนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการจัดเก็บ log โดยตรงนะครับ แต่ในแง่แนวทางปฏิบัติเพื่อยกระดับความปลอดภัยในเครือข่ายการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมีพูดถึงเรื่องของ แนวทางปฏิบัติอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ เอส โอ ต่างๆ แนวทางปฏิบัติตาม จี ดี พี อาร์ นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแนวทางปฏิบัติตาม จี ดี พี อาร์ หรือว่า ไอ เอส โอ นะครับ อย่าง ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ย ก็จะพูดถึงในแง่ของการจัดเก็บข้อมูล log ทั้งสิ้นนะครับ ในแง่ของพรบไซเบอร์นะครับ พรบรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล log เพื่อที่จะทำรายงานนะครับ เพื่อจะดูว่าเหตุการณ์การโจมตีในระหว่างในตลอดปีเนี่ย มีกี่ครั้งยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องส่งรายงานเหล่านั้นนะครับ ให้หน่วยงานที่กำกับดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พรกนะครับ พระราชกำหนดนะครับ ว่าด้วยการประชุมออนไลน์นะครับ ตรงจุดนี้ถ้าหากมีการประชุม ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการการเพิ่มทุนนะครับ การปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆของผู้ถือ อหุ้น นะครับ การประชุมที่ไม่สามารถที่จะรวมกันได้ในพื้นที่เดียวกันเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับ นั่งประชุมรวมกันอยู่โต๊ะเดียวกันทำนองนี้ แต่เป็นการประชุมที่ออนไลน์ทั้งหมดนะครับ บางกรรมการบางคนก็อาจจะอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศได้นะครับ การประชุมออนไลน์แล้วก็พร้อมกับเก็บ log นะครับ บันทึกการประชุมเก็บ log ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลักฐาน ประกอบนะครับในการในการบังคับในการมีผลทางกฎหมายนะครับ อันนี้ก็จะมีพูดไว้ในพรก แล้วก็อื่นๆใดนะครับ พื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานในแง่ของความปลอดภัยในเครือข่าย เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการบริหารการจัดการเรื่องของ log file นะครับ มันก็จะ เราสามารถตรวจสอบนะครับมันทำให้เราสามารถตรวจสอบ activity ที่เกิดขึ้นในเครือข่ายนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงหรือว่าสร้างมาตรการในการป้องกัน ภัยคุกคามต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง เราเห็น activity ของการใช้งานในเครือข่าย เราอาจจะนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาปรับปรุงประสิทธิภาพของเครือข่าย ให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานให้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอบโจทย์ทางด้านธุรกิจได้ด้วยนะครับ